แต่ป่าอ้อยมีแต่ป่า พอเลี้ยวมาจากฝั่งโน้นก็ประมาณห้าหกโลเอ้า ตอนนี้เขาทำอะไรเนี่ย โอ้ โซล่าเซลล์ตัวนี้ ปาด อู้ หมดไปกี่แสนกี่ล้านนี่ ดูดิ โอ้โห บาดาล ใช้พลังงานแสงอาทิตย์อะ ถือว่าแน่นอนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห กว่าจะไปถึง ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่า ไม่รู้ว่า ทางไหนมันเป็นทางดีทางไหนเราไม่เคยมาเนาะ ผู้ ไม่รู้ย่อมไม่ผิด อ้าว ทางนู้นมีลาดยางนี่ เออ เนี่ย มันเลี้ยวตรงไหนมานะ เนี่ย นี่ มีลาดยาง โอ้สิริหลอก กันเว้ย แต่คนรู้แล้วเดี๋ยวตอนขากลับนะน่าจะ รู้ว่า เราต้องไปทางไหน แต่ทางนี้มีลาดยาง
นั่นไงผามะนาวมีป้ายบอก
เออแล้วทำไมทางใหญ่มันไม่มีบอก เออนี่สี่กิโลนี่ โอ้โหหวานเจี๊ยบ ลดความเร็วเครื่องจักรกำลังทำงาน อีหยังวะมีแต่อุปสรรคแท้วะ โอ้ดูทำทางทำ แล้วก็มีแต่ดินทรายด้วยนะบัดนี้ โอ้ เมื่อกี้ก็ไปเจอดินทรายเราเงี้ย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  ห้ามห้ามห้ามยกคันเร่งนะ ยกคันเร่งนี่เป็นล้อฟรีเลยนะ รถเราก็ขับเคลื่อนล้อหน้าซะด้วย ทำยังไงก็ได้ห้ามนะให้ล้อหน้าติด เอ่อบททางเตรียม ทำเตรียมทำคอนกรีตนะดูไปแล้ว ไม่คอนกรีตก็ลาดยาง โอ้ นี่ครับ มาทางนี้นะ ไอ้นี่ก็ขับรถดูแต่ข้างหลัง โอ้โห ขนาดรถเก๋งยังยุบอ่ะ
อืมทำไมไม่ถามเขาล่ะ ระวังช้างป่า
ระวัง อู้ นี่ทางนี้ก็มาได้นะนี่ โอ้โห กำลังพัฒนาครับจุด จุดนี้กำลังพัฒนานะครับโอ้โห ต้องแบบนี้สิเอา เริ่มแล้วครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดเนาะบัดนี้ แต่น่าจะถูกแหละ ดูไปแล้ว คงจะไม่ผิดหรอกมีไมโครทำถงทำทางด้วย จุดชมวิวผามะนาว นี่หรือเปล่า หรือก็ไปอีก อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ที่จอดลงจอดรถ ต้องโทรถาม นี่ได้มาแล้วครับจุดชมวิวก็จะมีที่ กางเต็นท์นะครับเลี้ยวขวา นี่ครับผามะนาวในที่สุดเออเราเคยพา ที่ เจโบแกพามาตอนนั้นน่ะ ที่พามาวัด อู้ อะไรนี่ เขาทำอะไรกันเนี่ย รถเครื่องเสียงก็มา อู้ แล้วอะไรมาเปิดดินี่นี่ ไปได้ไหมเนี่ย
ลานกลางเต็นท์
ลานกลางเต็นท์
จอดรถเก๋งตรงไหนที่มัน เอาของลงไว้ไว้แบบเผื่อนี่นั่ง มีรถถุงมีรถ อะไรตรงไหนก็ได้
พี่ครับระยองไปทางไหนครับ ระ มีแต่ระยำผมไปบุกป่ามาเมื่อกี้อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ กลัวไม่ได้อุ้มเหรอโอ้โหบรรยากาศกว่าจะได้มาถึงนะครับนี่ก็จุดชมวิวนะครับสวยงาม ก็จะเป็นบรรยากาศที่ คืนนี้เราจะ มีวงดนตรีคอนเสิร์ตนะครับ วง วงอะไรไม่รู้ แล้วก็เครื่องเสียงมาจาก ปอยเปตนะครับประเทศกัมพูชานะครับ แดนเซอร์มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยไม่ใช่
ถ่ายผิด เอ็งถ่ายผิดแดนเซอร์นี่สองคนทางนู้น
อ๋อเด อันนั้นอะไร นั้นแม่บ้าน <laughs> สวัสดีครับจุกะ อันนั้นแม่ครัวนะครับแดนเซอร์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ สวัสดีครับแม่ครัวครับ เปิดเพลงไงปลุกแม่ครัวให้ผมหน่อยครับสวัสดีครับ
มามารำ
ไม่ใช่ <laughs> ถุย โอ้ เรือ ก็ตอนนี้ก็ ก็โดนไง นี่ไงปลั๊กไฟนี่ ปลั๊กไฟ โอ้จะพึ่งมันเย็นอยู่ตอนเนี้ย อากาศมันเย็นนะเนี่ยป้า มันไม่ร้อน ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ใครจะมาดูกันตรึมก็ได้นะครับคืนนี้นะครับที่เอ่อผามะนาวนะครับ แดนเซอร์มาถึงเรียบร้อยแล้วโอ้ยนักร้องเออไม่ใช่แม่ครัว ฮะ เออแม่ครัวห้ามบอกว่านักร้อง ครับพ่อทำอะไรหาคลื่น ใช่ไหม เดี๋ยวมันต้องไปที่ทะเลครับอยู่นี่มีแต่ป่าครับมีแต่เขาหาคลื่นไม่ได้นะครับ ใช่ถ้าไม่งั้นเอ้ยเล็กๆตักตักน้ำหน่อยเดี๋ยวพี่จะหาคลื่นให้พ่อ
มีมีวิทยุไหม
มี
ช่องร่องโนแต่คลื่น
จะต้องมีคลื่น
ครับแล้วแล้วโทรศัพท์อ่ะ
เนี่ยโทรมันไม่เกี่ยวกับวิทยุ
ไปแล้วครับอ่าเราก็จะกินก๋วยเตี๋ยวใครจะมาหาก็มาได้นะครับ เรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับบพิงเสพิงเสเนาะเมียนเซซี จุดชมวิวนะครับที่อะไรนะใหญ่ ผาผามะนาว
ผามะนาวครับ
เวงวิ่งเวนตัวแม่ดูจุดอบไปแล้วครับ